วันนี้เรามากินมะขามเทศกันค่ะ แดงๆนะคะ อร่อยด้วยนะคะมะขามเทศนะคะ นี่นี่นี่เม็ดนี้นี่นี่นี่หวานหวานนี่ค่ะ อืมอร่อยเลยค่ะ อืม มะขามเทศ อร่อยมากๆ นี่ค่ะ นี่อันนี้จะ ยังไม่แดง มะขามเทศนะคะ ชอบไหม เอาแดงๆนะคะ เนื้อแดงๆแล้วหวานหวาน นี่ค่ะ แพงเหมือนกันนะคะมะขามเทศเนี่ย ตอนเล็กๆ ไปไอ้นั่นนะคะไปสอยมะขามเทศน้ำเนิมเยอะ ไปสอยมะขามเทศ ฝักตรงนั้นมันไม่ไม่ไม่ใหญ่ใหญ่ก็มีนะคะถ้าใหญ่มากๆมันก็หวาน เนี่ยเนื้อเนื้อของเขานะคะ เห็นไหมคะ อืมหวานมากเลย น่ากินด้วย เดี๋ยวจะจะเอาเม็ดนี้ไปเพาะให้ดูนะคะ จะไปเพาะนะคะให้ออกเป็นจะไปลงที่สวน นะคะนี่นะคะ อร่อยอร่อยเม็ดเม็ดเขาแก่แล้วนะคะ เม็ดแก่แล้วจ้า ค่ะ เม็ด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 นี่ แก่มากเลย กินมะขามเทศกันไหมคะ มีหลายฝัก ฝักนี้ก็อ้วน อืมอ้วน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  อร่อยไปเลย อันนี้จะแดงแดงสด ฝักนี้แดง นี่ค่ะ เม็ดใหญ่เนี่ยเม็ดกระเพาะเนี่ย ไม่ใช่เน่านะคะเพราะว่าเขาจะ เขาจะแดงมากนะคะเม็ดแดงมาก นี่นะคะ อันนี้ก็นี่กำลังจะแบบว่าบาน อันนี้ก็หวาน ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ซื้อมาให้ทาน เราก็ทานได้เลย นี่นะคะ แกะเปลือกออกนะมากินกันได้เลยค่ะ มะขามเทศมากินมะขามเทศกันเลยจ้ะ ตอนเล็กๆโอ้โหออกไปท้องทุ่งนาไปสอยมะขามเทศ ท้องทุ่งนาของสมัยนั้นนะคะคือกรุงเทพนี่แหละค่ะ กรุงเทพนะชานเมืองนะคะยังเป็นท้องทุ่งเลยนะ เราก็เรียกท้องทุ่งนาสมัยก่อนนู้นน่ะตอนเล็กๆเนี่ย ก็เป็นท้องทุ่งนานะคะตอนนี้ตึกรามบ้านช่องนะคะโตหมดแล้ว ใหญ่หมดนะคะเต็มไปหมดแล้วไม่มีแต่ถนนท้องทุ่งนาก็เลยไม่มี นี่นะคะ อร่อยไหมคะ อืม นี่ค่ะ แกงนะ อร่อย อร่อยมากเลยจ้ะ ค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาแนะนำเมนูผลไม้มะขามเทศนะคะ อร่อยแค่ไหนนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะ จงมีแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ สาธุค่ะ